สเต็มเซลล์ก็จะมาตรงที่มีดบาดจะกลายเป็นเซลล์ผิวหนังและมาสมานแผลนี่ไง ในตัวเราจะมีเรื่องอย่างนี้แล้วมันเกิดขึ้นได้จากการทำอานาปานสติ
เตนะสมโมนเวสติธัมปิธัมเมรตุเยสุปโยตามนัสสะทันเหนนิเตติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก
เดี๋ยวจะให้กำลังใจ
คันธมาริกันจะเทมะ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
พระอาจารย์สันทุปรกโม ได้เมตตาอนุญาตให้พวกเราทั้งหลายจัดงานหล่อองค์พระพุทธเจ้าองค์น้อย ก็คือองค์พระโพธิสัตว์ เพื่อจะได้ประดิษฐานเอาไว้กราบไหว้บูชาระลึกโยมจำเนียนโยมกนกพร บูโนโยมดาวโยมหนิงโยมเล็กโยมหมวยโยมเสก ให้งานนี้เกิดความเป็นสิริมงคล
สักเขกาเมจารูเปกิริสิขราตเตจันตริเค วิมา เน
ได้เมตตานำศรัทธาสาธุชน ตลอดถึงเหล่าเทพเทวา ได้กล่าวบูชาคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้าอย่างอลังการ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนี้
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จัดเตรียมไว้ดีแล้ว
เตรียมไว้ดีแล้ว
ขอน้อมบูชาด้วยเครื่องสักการะสาธุสาธุสาธุ
โยมพลอยโยมแม่น้อย ถวาย สาธุ โยม โยมพลอย โยมพลอยมาหยิบโยมเอาไปหนึ่งกระเช้าถวายบูชาธรรมหลวงพ่อมีกิจที่จะต้องไปเช็คร่างกาย หนึ่งสองสามสาธุโยมเตรียมแผ่นทองยกขึ้นอธิษฐาน
รับสิ่งของอันสมควรนี้
รับสิ่งของอันสมควรนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้น
มีมารดาบิดาเป็นต้น
พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมเหล่าใด
พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมเหล่าใด
เป็นเครื่องพ้นจากวัฏทุกข์ได้
เดี๋ยวอยู่นี่แหละ ชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวาตโน วังตเวทังพระมการิสุปทาคินัง กัมมังวาจา โน กัม ปณิทิเตปทาคินาปทา นิกตวานรเตอปราชิตปนังอาคาปะ ปะโม ทติสุนาคาตังสุมัง สุปปาตังสุโหทิตังสุขโนสุโมโหโทจะสุเยนวิจโยโห อิจยาสุจยมัง เร เตปทาคินาปทาคินา นิกตวานรบันตันเท ปทาคิเน อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัท เทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปา
นะ อ๋อ ที่มันหลับกันอยู่นี่ก็เป็นนางฟ้าจำแรงมานะครับ กลัวพวกเราหลงก็เลยจำแรงเป็นคนแก่
ถูกใจค่ะถูกใจ